ก็หลังจากที่พวกเรานะครับห่างหายกันไปจากช่องนานพอสมควร
ใช่ใช่
คิวของใหม่เนาะแล้วก็ อย่างที่เห็นนะว่าการเปิดของใหม่ของบล็อกนี้
โห
rate 3R มันมีเยอะกว่า4บล็อกที่ผ่านมาทำให้การเปิด4กล่องมันไม่ครบแล้วก็พวกเราต้องไปตามหาเพิ่มแต่ก็ใช้เวลา
ใช่ใช่
ทั้งส่งทั้งนั่นทั้งนี่
นานมาก
<laughs> ใช่เกือบเดือนอะที่เราหายไปก็วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับก็เป็นคลิปแรกของ05ของพวกเราเนาะก็
ใช่
คนที่ติดตามรอดูอยู่ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดูอยู่หายไปตั้งนานเนี่ยก็วันนี้ตามหน้าปกคลิปนะครับ
ใช่ ใช่มาแล้วเดอะเมนผมเองอะ
มา ทั้งคู่เดอะเมนทั้งคู่
ไปทั้งคู่แต่เด็กผมแม่งโอ้
เฮ้ย
อาจจะเก่งอาจจะเก่งรอดูในคลิปรอดูใน
อย่าเพิ่งว่าไปอย่าเพิ่งว่าไปมา
มาก่อนแล้วก่อน
โอเคจัดไป
โอ้ย
ลุย โอเคไม่เป็นไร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 มอเป็นธรรมเนียมหน่อย
แก ทำเดียวนี้
โอ้
โอ้สลีฟดูโอ้โหยังเดอะเมนอ่ะ
เฮีย ว้าว
สองใบสองใบ
4 ใบครับ
โอ้ย
2 3 4โอ้ยชื่นใจขึ้นมาหน่อย
สี่ใบหาอะไร DN หรือ PG ครับ
<laughs> น่าจะเป็น PG นะครับใบเดียวไม่น่าจะพอ
โอ้ยช้าจังเลย โอเคมา
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
set up
Set up Vanguard อุ้ยอยู่ในตำนาน
set up ไว้ เริ่มครับจวดหนึ่งไปกดทิ้งดอย ไอ้นักปราชญ์น้อยมาลอนอ๋อปราชญ์น้อยเหรอ
ผ่านเนาะเพื่อนครับจวดการหนึ่งใบ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว อุ้ยได้ไลฟ์มาลอนแล้วอ่ะ
<laughs> ทิ้งมือหนึ่งใบอะไรเป็นบาร์ครับจากนั้นเทคอันดูนะเริ่มหลังตัวหนึ่ง อ่ะไม่มีอะไรแล้วแบทเลย
ถ้าคุณกักแดมผมกักแดมคุณ
<laughs> แบน
อะไรอะไร
โอ้
โอ้ไม่มา
มาแต่แรกเลย
โอ้
เอามือแปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ยเอา
ผ่าน โอ้ช็อกเลยช็อกเลย
ชอบชอบชอบ
มาแต่แรกเลย
ทิ้ง ทิ้งเอาด้วยไปไรครับ มาแล้วบาสเตอร์เบดเอาสกิลมาเหรอ
เฮ้ย เราอวตาร
เปิด7ครับผมหยิบบลัสเตอร์เกรด2 ขึ้นมือได้
อ๋อแล้วก็ คลิปนี้นะครับก็หลังจากที่เราหายไปนานเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ลงดิบๆรวมถึงคลิปหน้าด้วยก็คือจะไม่ตัดอะไรเพิ่มเติม
ใช่แต่ว่าเราจะลงให้ไวขึ้น
ใช่เพื่อให้มันทันช่วงของ05นะครับอันนี้ก็ใครที่ติดตามเพราะว่าเราตัดคลิปงานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ โอเคหยิบบลัสเตอร์ดาร์กละสกิลบลัสเตอร์เบดเขาบาสหนึ่งยิงเรียกาแข้งหนึ่งไป
ไม่มีครับ
ไม่มีผมได้จั่วนี่
จัดไป
เหมือนบาฟเลย
<laughs>
เดี๋ยวน้องคนนี้ฮะสกิล เมื่อลงใน main phase ครับผมโซบัสดูการ์ด5ใบถ้าแบนเราต้องติดบัตเตอร์ด้วยดู5ใบ หยิบ unit เกรด2
ไม่เจอ
ไม่เป็นไรถือว่าเราได้สับกองอีกรอบ
ใช่
เมื่อกี้ผมจั่วทิ้งไง
อ๋อเขาก็เลยเสิร์ฟแบบมั่นใจ
ใช่ครับ โดดเพียนคิลเลอร์เอ็งเจิล ด้วยเลย10,000
ผมขอกันก่อนไม่งั้นกันตัวนั้นไม่ได้
โอเคอยู่พอของเอ้ยคม
เอ้ย
วางพลังด้วย ชอบมือชอบเลย
<laughs>
อ่ะ28,000ครับผม
ไม่ไกลครับผมเช็คคิพลัง
ยูเพคิลเลอร์โซโซในทายช่วงหนึ่งครับผมผ่านแล้ว
ก็เตือนครับเก็บตั้งหนึ่งใบ อ่ะทิ้งมือหนึ่งใบ ไล่เป็นเนฮาเลมจากนั้นเทคบาร์นะครับเมื่อโดนเนฮาเลมไล่ทับคอร์บาร์ เซิร์ช เซิร์ชนี่ดีกว่า
วาย
ชีฮาฟ
เอ้ยยิงได้นะ
เอากลับมาส
มันไร้ประโยชน์
ิ <laughs>
ถ้ามีปูโมก็ใส่ได้นะ
ใช่
แต่ว่า
มันเป็นเด็ก3เวฟอะนะเดี๋ยวค่อยไปถึงช่วงลิดเด็กแล้วกันนะตรงนั้นอะ
ได้
เฮ้ย
เปล่ามันไม่มีอะไรทำมันว่าง
<laughs> อาทิตย์
ตอนเนี้ย
มาลงบวก 5,000 5,000 5,000
วาง อย่าติดชิ้นนะอย่าติดชิ้นปกติเล่นขี้เกียจวางแล้วอ่ะ โอ้
กดดันหน่อยกดดันหน่อย
โอ้ไปเถอะไปเถอะ
เนี่ยเริ่มตี10 10กันหรือเปล่า
อีกข้างเท่าไหร่21
21ครับขอ15,000เลย ไม่งั้นจะเป็น31นะฮะโอ้ยโอ้ยกินหนัก
เข้าเลยเอาเลย โอ
ปล่อยปลาไหลก่อนดิ้คีแวน
ยอร่อยลานลอยลานครับผม
กินอะไรเยอะอ่ะตำ <laughs> อาเทคเมื่อตีฮิตเนาะแซกตัวเองตัวหนึ่งมาแล้ว
มาดิเอาเลยครับตัวหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งคีที่เราได้มาไหลโอ้โห
อุ้ยยังหรู
300
แต่ออกอย่างเยอะ
ระดับ ไม่กด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสืบได้เฉยๆ
ถือว่ากดแล้วเจอวัตเตอร์ดาวัตเตอร์เบดดี
อันนั้นก็ไปเวตลก
อ๋อโหหมดแล้วว่ะ10,000ครับ10,000
ไม่กันนะไม่กันไม่กัน
อุ้ยอะไร
เดียน
อ่ะ skill ครับมาเจบอกว่าเมื่อตี เราสามารถทำเทคจากข้างล่างได้ครับ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ใช่
ผมดูดบัตดัก
ถ้ามีสอง เลือกสูบสองหรือสูบหนึ่งก็ได้
ใช่
ใช่
แล้วมาเจสได้รับ 2,000 แล้วก็ได้รับอีกหนึ่งคีและได้หนึ่งได้เพราะว่าเราสูบบัตเตอร์ดาร์กไป
หนึ่งคริ ว้า
ตอนนี้15โอ้
พีจี
15เอง
อย่าคิดอะไรเยอะ อย่าคิดอะไรเยอะ
3 ได้ปฏิหาร เก็บเลยเก็บเลย
มาเป็นคู่
หมื่นเดียว
ไม่กันละกันเห็นอ้าง
เย่ นี่ส่งผลตลอดนะครับ
โอเคคิดถึงภาควีจังเลยอ่ะ
ผ่านแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะเทคชีฮาร์ฟนะครับเมื่อยืนค้าง turn เนาะเมื่อจะ ride เอามันเข้า soul แล้วก็ ride ฟรีเป็นดักคุริโอหรอ
อู้ รู้งี้กดบาร์ดักจริงทิ้งแม่งฮะ
อ่ะแล้วก็เทคในฮาเลมไหลมันออกมา
ไอเราก็คิดว่าจะมีสักทิกหนึ่ง
อ่ะเทคเบอร์เซิร์กเอ้ยไม่ใช่เบอร์เซิร์กเบอร์นิ่งฮอน
เฮ้ยไม่ใช่เบอร์นิ่งฮอนโอ้ย
มาคาร์บาหนึ่งเปิด7หาการ์ดติดชื่อโอเวอร์ลอด1ใบขึ้นมือนะครับ
เก็บไปก็ได้นะผมว่าน่าจะไม่เจอป่ะ
ใช่ 2 4 6 7ใบครับเยอะแล้ว
เอาด้วยเหรอ
เอาดิครับผมไม่มีในมือ
โอเคเรียบร้อยเธอหน้าโดนการเจอกัน
เอาไป
เธอหน้าโดนผมละ กักเตรียมอ่ะ
แล้วก็
นี่คิดดีดีครับ
อ่ะ เทคในฮาเลมเลยโซบัสหนึ่งบวกแวนแล้วตัวเอง5,000
โอเค
โอเควางเอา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 โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเตรียม standby อะเตรียม standby
แล้วก็เข้าไป battle phase ครับ
เตรียม standby
อ่ะ attack เลยโอลอดตี van จากนั้นเทคเบอร์นิ่งฮอน
ไม่ตีแวนอ่ะ
เมื่อโอเวอร์ลอดตีตัวมันได้อีก 5,000เอ้าถ้าคุณผมตี
ทำไมตีแวน
rear คุณก็กลางบ้านผมดิ ความคิด
ไปครับ
เช็คหนึ่งเช็คสองไม่มี ไม่กด15ข้าง15ข้าง
เอาไป
อ่ะ15 vanguard 15 vanguard
ไม่10,000เลย
อ่ะเขตจัดไปผ่าน
เฮ้ย 15,000
turn แล้วจ้า
เอาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวไป เพอร์โซน่าอะไร
อุ้ย
เอาท้องเนี่ย
พลังงานยิ่งใหญ่
เกมหมดยังวะ1 2ว้าย หมดละ หมดมุกละ
โอเคจัดไป
เราเพอร์โซน่านี่หว่าลืมวาง
<laughs>
แย่ เฮ้ยผม เฮ้ยอ๋อผมรู้แล้วผมจะทำอะไรบ้างขออนุญาตยูท
โอเคโอเคโอเคจัดไปจัดไปจัดไป
ยังไงมันก็
ยังมีสักตัวเดียวผมตายแล้วลาก่อน
ผมอยากได้5,000อ่ะ
อ๋อ
พี่วาดาครับลง แวร์เรียแวร์เรียก็ได้ใช่ได้ท้ายหนึ่งใบ
ใช่
ยิงคู่แข่งหนึ่งใบ ไป
อ๋อ ลาก่อนเนี่ยฮะเลน
เอาเพลงคิดเลยครับแบทเทิลอ่ะมาบอกว่าในถ้ามีเรกาดของคุณถูกเดทายได้รับอีก5,000 นี
น่ี่รุนแรงรุนแรง
หาที่สามครับผม
ข้างละ33,000เลยนะฮิวพลังฮิวได้เอาฮิวได้
โอเคเครียดเดี๋ยวคิดด้วยครับเดทายสวัสดิ์เดทายจวน
<laughs>
แบตตี้สูบ25,000
สาม drive
สามได้
ถ้าวาง
ปล่อย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น วาง15,000สองใบมันจะเป็นตอนนี้ยืนเอามาหมดแล้ว <laughs> 23 15,000มันจะเป็น13,000เป็น53จะเป็นสามไดท้วนเนาะ
ว้า เอาเลย ฮะ
มาแล้วมาสามดงสามไดมา
สามได้
สามไดใช่53
ดอตัวหนึ่งก่อน ขออนุญาตนับทิ้งเลย เอาแวน
เฮ้ย ไปไม่มั่นใจบอก
นิติ skill บอก skill ของเคครับเมื่อ boost ให้เบลิเวียได้เบลิเวียได้อะไร
ใช่บูให้เบดิเบียได้อีก 5,000ใช่
ตัวมาได้ 5,000ให้อย่างนี้แล้วกันเป็น
33
33
โคตรหมดแวน
หมดแหวนนี่รออะไรเธอหน้ากาไม่ปล่อยมาแล้ว
ไม่กันแน่นอน เข้า turn ครับจุดกันหนึ่งใบถึงเวลาแล้วลาสุดท้ายของโอเวอร์ลอร์ด <laughs> ไลฟ์เป็นดาวกุดิโอเวอร์ลอร์ดดิเอ็น
เนี่ย
เป็นพูดไปตั้งแต่ต้นปี ว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับมาแล้วมาแล้ว
เราไม่ไหวอะเราซื้อไม่ไหวอะ
อ่ะลง Burning Horn อีกตัวอาทิตย์ Burning Horn เขาเบอร์7 2 2 4 5 6 7ไม่มีจากนั้นถ้าเราไม่หยิบหรือไม่มีนะครับก็จะได้หงายแดม1ใบเช็คนี่หงายคืนหงายคืน
นี่ ว้าย คุ้มจังเลย
ถือว่าเป็นการเช็คของไป อ่ะเทคโอเวอร์ลอดนะครับถ้ามี
หมูหลอดลังแรก
ร่างแรกต้องเป็นร่างแรกร่างนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่ ติดชื่อ
ใช่ ก็จะได้อีก 5,000 โอเคเดี๋ยว
เตรียมตัว standby เลยครับอีก2คืนนี้นะผม
Battle Phase เลยครับ DN ครับอ่ะก็คือเทคเบอร์ดี้คอนทั้งคู่ครับบวก 5,000 18 เท่านั้นแหละเบาๆคุณบึ้มในฮาเร็มผมทิ้งอ่ะ
ไม่มี PG อ่ะ
มาแน่ Critical Trigger
18
ใช่
ผม30 แล้ว2 ลูกมาเลย
30,000 สองได้ สองได้เข้า
ใช่
เช็คหนึ่ง ชี้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องให้เรียนนะครับออแวนครับ
มีซี่ โอ้
จากนั้นเทคของ DN คาร์บาหนึ่งมาจบการต่อสู้ที่ตีนะครับทิ้งมือ2ใบเนาะ
ใช่ ว้า
แต่ขึ้นมา
ทำไมเขายังมีอ่ะ
จากนั้นเทคของ2ใบนี้เนาะเอาใบเก่าอ่านเมื่อถูกทิ้งวิ่งเข้าโซ
แก
จากนั้นเทคอันนี้เมื่อถูกทิ้ง
ดูทิ้ง ใน Battle Phase นะ
ใช่วิ่งเข้าโซเหมือนกันแล้วก็เลือก1ตัวบวก 5,000
โอ้ย
ผมเลือกแวนแล้วกันจะได้กันยากๆหน่อย อ่ะจากนั้นให้แวนตีต่อ
มีเกม2ไหมอ่ะ
33
เดี๋ยวจะมีเกม2ไหม
อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับจากนั้นเทคเหมือนเดิมครับปัดอีกตัวละ 5,000
30ออกเท่าไหร่อ่ะ 33
ออก 33 15,000 2ได้อีก 15,000 2ได้
โห เอาหนักนะคุณเนี่ย
<laughs> นานๆที
งั้นปล่อยเลย
ทีหนึ่งตายใช่ไหม
ฉันผมกันไม่ไหวว่ะ
เช็ค รอดไปนะฮะรอดไป แล้ว Burning Horn ผมก็ยังตีเข้า Burning Horn 20,000 เท่านั้นแหละ 20,000
25ผม
อ่ะ 20,000 อีกทีหนึ่งตีแหวะ
25
ผ่านเธอแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เข้าตัวหนึ่ง โซน่าไลท์โอ้โหได้มาต้อง2ใบใช้หน่อย โอเค อ่ะไล่ออเดอร์แล้วอโดสุดเก่ง ถ้าแวนเราติด Blaster counter blast หนึ่ง หมดยังวะ หาการ์ดที่มีติดชื่อ
ยังเลย
Blaster เกียร์2จากกองหนึ่งใบนำขึ้นมือและสับกองครับผม เกะกะวะแม่ง ออกซะบลาสเบดลางวตาร แม่งยังกลุ่มแม่งเอ้ย
อย่าว่าเขากว่าเขาจะมาเสียเวลาไปตั้ง5บอก
โอ้โห5บล็อกเลย ไม่เป็นไรเสียใจหรอ ดิ่ง
ไอ้ยาโดนอีกแล้ว
ผมอยากแรง โอ้ยเพอซ้วย อุ้ยเหมือนหูฟังแบตหมด แย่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 
<laughs> เขาเปิดเพลงในหูอ่ะ
แย่เพลงมันต้องมาเพลงมันต้องมาเดี๋ยวต่อ เพลงคิลเลอร์แล้วก็
อุ้ยเขาสูบท่าใหญ่เหรอสูบเต็มว่าวเบอร์นิ่งฮอลแตกหมด ลาก่อน
อ้าวไอ้นี่ก็ทำได้นี่หว่า
ใช่ทำได้เหมือนกัน
อ้าวไม่
แต่นี่มีพลังแต่นี่มีพลังแลกกันแลกกัน
ไม่กดหรอกบ้าน กูกดไปแค่เหลือ
ยิงทิ้ง
เอ้ยไม่เดี๋ยว อยากได้โซอยากได้โซ เรามาลุยกันเลยดีกว่า หรือว่าเราแค่ไม่เอาไดวะ
เอ้
แวนผิดให้เขาแบบกันให้เขาหลอน
ย
ไม่หรอก3-3ตีแม่ง
ไม่กันทำไม่กันเด็กฟอนต์หน้า10,000
เอาไปเลยครับ เอเป็นคือเรื่องครับตัววันหนึ่งในไทย ตัวการหนึ่งใบวุ้ยไม่เจ็บก่อนเนาะ
ไม่เสร็จผมไม่เสร็จ
ผมจะได้ไม่ตีมาท้าใหญ่ ดูด2ตัวสกิลมาเจ๊กใบหนึ่งถ้าดูดบัตเตอร์เบดในไทยการ์ดเขาแข่งหนึ่งใบไม่สนอะไรเลยด้วย
พีจี พีจี โอ้ไป
เฮ้ยฮิว
อุ้ย
โอ้โหยังไปกันต่อ อะไรให้ เบลิเวียผม
โอ้ยไม่ได้มีออก43เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เบามาก43ดุ๊บอ๋อบูทไม่เอา
กะเลยนี่ 15,000เนาะหลุมโอ้โหอย่างเยอะ
โอ้ผ่านแล้ว เปล่าใบเดียว ผ่านแล้ว
เริญครับจัว
มีใช่ไหมผม
และผมศรัทธาในพลังโพโซนาไล
โอ้ย ปล่อยด้วยเว็บแรก คมไง
ไป เราอย่าไปรออะไรเลยเดียนตีเลย20,000เท่านั้นแหละไอ้28,000
มือกี่ใบฮะ
ถามไหม
3เช็คเป็น5เนาะ
ใช่
คุณก็เข้ามา ถ้าคุณศรัทธาผมก็ศรัทธาเด็กผมนะ <laughs> อุ้ยไม่ต้องทำฮิวหรอ
ไม่ใช่นับคีนับคีเอามาสี่เอามาสี่
อ่ะสี่เหรอ
ใช่เอามาสี่ไป
ก็ขออนุญาตคิดแป๊บ ไม่การค้างไม่ไหวโอ้เข้าเลยเข้าเลย
คีพลังครับ
ขออนุญาตนับคิวเหมือนกัน เฮ้ยฮิวเหลือใบหนึ่งอุ้ย เด็กจะรักกันขนาดนั้นเลยเหรอยี่พลัง
เออ
แล้วนึงนะถ้าผมแวนออก38
ใช่
อ่ะ45 50
ใช่ ไม่
สองได้
อ๋อนี่รอบหลังใช่ไหมหมายถึงว่า
รอบแรกรอบแรกรอบแรกรอบหลังมีพีจี 28เหรอ
รอบแรก28นะรอบแรก28 28ใช่
อันนี้30
ใช่35เป็นได้เดียวต้องเป็นอย่างนั้น
อ่า
เช็คนี่นะเมื่อกี้เช็คอะไรวะ
นี่
นี่มา แต่เช็คนี่มีทิ้งปัดแวนอยู่แล้ว
ว้ายบัตรแบนของพีจี
แวนอยู่แล้ว ขี้
อ๋อจับมือดีกว่าจับมือดีกว่า
ป้าครับเดี๋ยวเราไปดูช่วง list deck ของทั้งสอง list ของพวกเราที่หมกกันมานานแสนนานกันดีกว่าครับผม ก็เข้าสู่ช่วง list deck ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะครับก็ต่างไปจากเดิมตรงที่ เอาไม่ใช่ต่างเด็กเขาเรียกว่าอะไรกลับมาสู่จุดเดิมเนาะ
ใช่ใช่
ก็ถ้าใครดูคลิปเราไม่ต้องถามหา list ของ deck ไหน deck หนึ่งนะครับ ดูดีๆแบ่งครึ่งไว้แล้ว
คนละครึ่ง
ใช่ฝั่งนู้นมาเจสฝั่งนี้
ใช่
DN กับประมาณนี้นะครับก็มาเริ่มกันที่ DN ก่อนนะครับ
ใช่ผู้ชนะ
ใช่ก็จะเป็นของใหม่ แต่ถ้าพูดตามหลักแล้วอ่ะ DN เราของไทยเรารัดมาให้เล่นก่อนตั้งนานแล้ว
ใช่ มันเลยไม่ค่อย
ไม่ค่อยแตกต่าง
ใช่
จากที่เล่นมาแล้วก็จากที่ไปดูที่ต่างๆมาหรือได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองอ่ะ แตกต่างเพราะว่ามันจะมีแค่ Burning Horn เนาะ
แล้ว
ที่เอามาช่วย search เวลาเราแบบ
ใช่
เราไม่มี DN จริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีเราก็ต้องลุ้นว่ามือป๊อกไหมแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วก็มีตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามา จริงๆใครจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่ผมว่าแนะนำให้ใส่เพราะว่า เวลาทิ้งอ่ะเราจะได้เลือกทิ้งอะไรที่มัน ไม่จำเป็นเพราะว่าเวลาเราถืออ่ะ
ใช่
เรามันไม่ควรทิ้ง trigger อยู่แล้วเราไปหาตัวที่มันพร้อมทิ้งดีกว่าก็เลยใส่ไอ้นี่กับไอ้นี่มา
ใช่ใช่
และ เผื่อใครสงสัยเนาะว่าใส่ไอ้นี่มาทำไมก็เพราะว่าอย่าง
อืม
gameplay ที่เล่นเนาะถ้าไม่มีตัวที่เอาไว้บึ้มบอร์ด
ใช่ครับ
เราก็จะมีตัวเนี้ยไว้ ride ฟรีเพราะว่ากรณีเรามี
ใช่
PG อยู่ในมือเราไม่ต้องเอา Tech Bar search PG เพิ่ม
ใช่
เพราะเวลาเรา search เราจะได้ search ไอตัวอื่นอย่างอื่นหรือเรามีอย่างอื่นเนี่ย search ขึ้นมาแทนก็ได้ หรือถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมใส่โกโจแค่ใบเดียวแล้วไม่กลัวโดนก๊อกแดมอ๋อผมไม่กลัวครับผมเลยใส่แค่ใบเดียว
โอ้ใช่กว่าจะได้ไลท์
ใช่กว่าจะได้ ride กว่าจะได้เราได้แรมได้ dam อยู่แล้วนะครับอันนี้
ใช่ถึงแล้วเดม
ก็ประมาณ <coughs> ก็ใช่ใช้ turn ละ dam มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรอยู่แล้วถ้าเราไม่ทะลึ่งใช้ Berserk กันเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็ประมาณนี้ของ DN ไปดูของมาเจสกันต่อดีกว่านี่ deck ใหม่ยกแผงเลย
ใช่ส่วนไมเจสก็คุณคนอาจจะคิดว่าทำไมเราไม่ใส่ promo ใช่เราไม่มี
ใช่ ไม่มีแล้ว
ไม่มีส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไปทำไม
มันไม่คุ้มสำหรับมาเจส3 wave ตอนนี้
ใช่มันก็บวกหมื่นก็จริงอะแต่ว่าส่วนมากอะถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยผมจะเล่นคู่เบลิเวียยืน2เลนเลย
ใช่
มันจะออกคุ้มกว่ามันออกเป็น
23 เพอ33
23 คู่เลย ใช่เพราะว่ายังไงอะเราก็ไม่เอาบัตเตอร์เบดอะมาสูบยิงเขาเล่นหรอก
ใช่
เพราะตอนเนี้ยยิงตอนเนี้ย meta เนี้ยเอวาหูเต็มเซิร์ฟ
เมตาเอวาแบบโหการรัดมาของออเดอร์นะ
โอ้โห ใช่ก็ทำให้แบบ เราก็ไม่สูบไมเจสแล้วก็เอาบาดับเอ้บาเบตเอ้ไมเจสตี้สูบบาดับจากข้างหลัง
ใช่
แล้วตัวนี้ก็จะยืนท่องเทงท่องเทงอยู่อย่างนั้น
ใช่การเอาเขาเรียกว่าอะไรให้มาเจสอะขุด trigger มาให้ข้างเบดิเวียดีกว่า
ใช่ก็ใครอยากใส่ก็ใส่ได้ครับใส่แทนตัวนี้หรือว่าลดอย่างคู่นี้มาใส่นี่ให้เป็น 4มันก็ได้หมดเลยออเดอร์แล้วแต่คนว่าอยากจะใส่ไหมแต่ผมใส่เพราะว่า
ใช่
น่าจะเฟี้ยวหาได้หมดเลย
ใช่มัน search ตรงๆ
ใช่
เพราะ deck นี้มันไม่ค่อยใช้บาร์อะมัน search ตรงๆมาเลยคุ้มกว่าการที่ว่าเราต้องไปลุ้น5ใบอะว่าจะเจอไหมใช่
ใช่
แล้วก็ อย่าลืมนะครับว่า deck เนี้ยบอร์ดมันหายบ่อย ด้วยการสูบเนาะการมีคู่ของเบดิเวียกับเคอะมันจะช่วยกลบจุดอ่อนตรงนั้นได้ประมาณหนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่
เผื่อใครไม่ใส่เนาะอันนี้ก็ลองไปใส่กันดู
เอ้ยแต่ว่าถ้าดูดอะไรก็ได้น่าจะดีนะเหมือน
ใช่ก็เดี๋ยวมัน OP เกินไปเหมือนภาควีไง
อ๋อ โอเค
ก็ประมาณนี้เนาะของคลิปวันนี้ก็ชอบไม่ชอบไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะตามมาเร็วๆนี้เลยเพราะหายไปนานก็จะไม่ให้มันนานเกินไปนะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
ใช่ เดี๋ยวผม